คุยไม่คุยไม่ต้องคุย เฮ้ยช่วยด้วยมันวิ่งแล้ว ว้าววิ่งแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าแก
ไม่
ไว้
ไปช่วยดิ
เอาอยู่แล้ว
เป็ดจิวะ
อุ้ย
โอ้
คุณเนเล่เป็นอย่างมั้งครับ
ไม่เป็นอะไร แค่เพชรชิวาคอยปกป้องเขาก็ไม่เป็นไร
อย่างเท่ โรแมนติกสุดๆ
สมใจเพื่อนฉันแล้วแหละแบบเนี้ย สมใจนางแล้ว นี่ เอาเป็นว่าแผนเดิมที่จะทำให้เพชรชิวหาเขาแสดงความรู้สึกที่มีต่อลิลลี่เนี่ย มันไม่ได้ผลก็เพราะว่านาย กันซีนคุยอะไรก็ไม่รู้
อ้าวคุณ เพราะเขาชวนผมคุยผมก็ต้องคุยกับเขาสิ ผมอัธยาศัยดี
ก็รู้ แต่ว่าตามแผนเนี่ย นายต้องทำให้เพชรชิวหาหึงนายกับลิลลี่สิถึงจะถูกไหม
ก็ผมทำไปแล้วแต่เขาไม่หึง แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
ก็นั่นน่ะดิ แผนเดิมไม่ work แล้วอะ ไงต่อดีเนี่ย
ฉันว่าไม่ต้องทำแผนอะไรแล้วทั้งนั้นแหละ แค่เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วนะ
ชัดเจน
ชัดเจนอะไร
ความรัก มันผลิดอกออกมาแล้วแหละ
แล้ว ไหนตอนแรกแกบอกฉันว่า
นะ ก็ตอนแรกมันไม่ได้ชัดเจนแต่ตอนนี้มันชัดเจนมากๆแล้ว แกก็เห็นไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายอะไรกับฉัน เพชรชิวฮะ เขาก็จะมาคอยช่วยฉันอยู่ตลอด
งั้นก็แสดงว่า
ใช่ฉันมั่นใจแล้ว เพชรชิวฮะเขาชอบฉันชัวร์
แน่ใจนะแก
วินาทีที่เขามองตาฉัน คำถาม มันก็หมดไปจากหัวใจฉันแล้วแหละ
เดี๋ยวนะ นี่แกไปฟังนิยายจากวิทยุมาใช่ไหม ฉันจำคำศัพท์ได้แม่นเป๊ะๆทุกคำที่แกพูดเลย
นี่ก็ช่างเส แต่ไม่เป็นไร ไม่โกรธ อารมณ์ดี
แล้วสรุปคือ ไม่ต้องช่วยแล้ว
ไม่ต้องเลยอ่ะชัดเจนมากเขาชอบฉันมากอ่ะ ขอบคุณตังครูมากนะที่คอยช่วย ฉันต้องไปหาอะไรบำรุงตัวเองก่อน เพราะว่าความรัก มันทำให้คนเราสวยขึ้นจริงๆ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ แต่เจอคนเดียว
สวย สวยครบ
ทั้งอำเภอไม่กล้าคุยด้วย
เฮ้ย นี่หมายว่าเพื่อฉลอง
บ่มีลัมโบกินีบ่มีรถเฟอร์รารี่ขอบอกคนดีอ้ายมีแต่รถไถ บ่แม่นไฮโซไซตี้อ้ายแค่ผู้ชายอินดี้บ้านๆจังซี่ละมันโคตรจริงใจ ให้เจ้ามาวาน